นี่ทุกคนทุกคนทางนี้ วันนี้เรามีเคล็ดลับจะมาบอกไปกับผู้ยังไงให้หน้าสดแล้วไม่โป๊ะ สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Kashina Diary นะคะก็เดี๋ยววันนี้นะคะเราก็จะมาพูดถึงหน้าสดยังไงไม่ให้โป๊ะไม่ว่าจะไปเที่ยวกับใครก็ดีไปกับผู้ก็ได้ไปกับเพื่อนก็ดีนะคะไปกับคนที่เราแบบเพิ่งรู้จักครั้งแรกแล้วเราจำเป็นจะต้องไปทริปนะคะ
ไปแบบโหเดินป่าเดินเขาแล้วจำเป็นที่จะต้องล้างหน้าออกทั้งหมดเคลียร์เครื่องสำอางทั้งหมดเพราะว่าทุกครั้งเนาะเราก็ต้องล้างหน้าอยู่แล้วทุกครั้งทุกวันอะเออทุกคือทุกวันอะเราจะต้อง
ล้างหน้าเคลียร์ทุกอย่างสิ่งสกปรกเครื่องสำอางเมคอัพอะไรต่างๆนานาออกให้หมดจดเพราะว่าเราต้องการรักษาความสะอาดเพื่อไม่ให้สิวน้องสิวจะมาบุกอีกแต่ทีเนี้ยจะทำยังไงให้คนรอบข้างเราไม่ตกใจนะคะซึ่งวันนี้ก็จะมี item มาบอกกัน และใช้ได้ผลจริงๆเพราะว่าใช้มันแล้ว confirm ด้วย item item นี้ตะดึง Garnier Light Complete Speed Yogurt Sleeping Mask นะคะตัวนี้เนี่ยมันก็จะเป็นตัววิตามินซีผสมโยเกิร์ตนะคะเป็นสารสกัดเนี่ยบริสุทธิ์จากมะนาวแล้วก็จะเป็นโปรไบโอติกจากโยเกิร์ตที่จะทำให้หน้ากระจ่างใสแล้วก็หน้านุ่มเวลาที่เราทาก่อนนอนนะคะแล้วก็ตื่นขึ้นมาหน้าเราก็จะใสแต่ความพิเศษมากกว่านั้นของน้องตัวเนี้ยน้อง Garnier ตัวเนี้ยสุดนี้นี่นี่ดูกันชัดๆเลยนะก็คือว่าน้องเขาเนี่ยพอทาไปแล้วเนี่ยหน้าเนียนๆอะ sleepingmask เป็น sleepingmask ที่แบบทำให้หน้าเนียนแล้วเหมือนกับเราทาแป้งแล้วนอนน่ะนะคะ เดี๋ยวลองน้องน้องเขาให้ดูนะ น้องเขาก็จะเป็นเนื้ออย่างนี้นะ เนื้อขาวๆอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็ตัวน้องเขาก็มีกลิ่นนะกลิ่นหอมแต่ว่าตัวเนี้ยมีการทดสอบจากผู้เชี่ยวชาญด้านผิวพรรณแล้วนะว่าแบบเขาเคลมว่าภายในหนึ่งคืนเนี่ยผิวจะดูนุ่มเด้งเลยในนุ่มเด้งในหนึ่งคืนเลยนะ นี่นะคะ อันนี้ทาครึ่งเดียวนะ อ่ามีความขาว มีความขาว อันนี้แนะนำอะทาทิ้งไว้เลยนะถ้าเราแบบแอบตื่นกลางดึกเรามาเติมอีกรอบได้นะแล้วมันก็จะทำให้เราเหมือนแบบเราทาแบบแป้งอะคล้ายๆแต่ว่าตัวน้องเขาเป็นเหมือนครีมโยเกิร์ตไงมันก็เลยจะแบบเคลือบๆอยู่บนผิวแล้วมันก็จะมีความฉ่ำวาวเหมือนกับเราเราทาเหมือน glow cream อะค่ะผิวมันก็จะนุ่มๆเด้งๆเนาะแล้วก็คือนอกจากที่จะทำให้เหมือนเราแบบหน้าเนียนๆทาแป้งแล้วเนี่ยตื่นเช้าขึ้นมาคือหน้าใสด้วยตัววิตามินซีแล้วก็หน้านุ่มด้วยโยเกิร์ตทำให้ผิวสัมผัสเนี่ยนุ่มน่าสัมผัสอีกเนาะถ้าไปกับผู้ยังไงเนี่ยอันเนี้ยไม่พลาดแน่นอน หรือว่าจะไปกับเพื่อนก็ได้ทำให้คนข้างๆเขาไม่ตกใจว่าเออเธอเป็นใครนะทำไมทำไมไม่เหมือนกันเลย แต่ว่างานคิ้วกับงานตาก็ตัวใครตัวมันนะคะ เนาะแล้วก็ตัวนี้เห็นไหมมันวาววาววาว แล้วก็ตัวน้องเขาเนี่ยตัวเนี้ยหาง่ายมากๆเลยสะดวกซื้อนะคะหลายๆที่หรือว่าห้างสรรพสินค้าแล้วก็ซองสี่สิบเก้าบาทแล้วคือใช้ได้นานมากใช้คุ้มมากแล้วคือใช้นิดเดียวก็คือทั่วหน้าแหละ ถูกคุ้มดีนะคะแล้วก็ สามารถใช้ได้ทุกคืนโดยที่ไม่ระคายเคืองผิวเนาะตอนนี้พูดไปสักระยะหนึ่งแล้วตอนนี้ก็ยังฉ่ำอยู่นะดู ก็ยังฉ่ำอยู่แต่ว่าถ้าใครแอบ แอบตื่นมาตอนกลางคืนไม่ไม่ชัวร์แล้วเอาอีกเอาอีกชั้นเอาอีกรอบเนาะ ใส่เติมไปได้นางก็จะเนียนอย่างเงี้ยแหละก็จะเนียนเนียนไปอย่างเงี้ย คือแบบ ที่ที่เอามาบอกกันเนี่ยไม่ใช่อะไรคือทำมาแล้วนะคะแต่ว่าดิฉันคือก่อนที่ดิฉันจะไปออกทริปจริงๆเนี่ยดิฉันจะต้องซ้อมก่อนนะคะคือซื้อมาซ้อมที่บ้านก่อนว่าเฮ้ยรอดไหม ได้อยู่นะอย่างน้อยก็แบบไม่ต้องแบบหน้าสดจริงๆอะค่ะแต่ว่าตัวน้องเขาเนี่ยสี่สิบเก้าบาทเนี่ยอย่างน้อยเนี่ยก็ช่วยทำให้เราผ่านวิกฤตนะคะออกวิกฤตฉุกเฉินได้ ตัวนี้ทาหลังสุดนะคะจากที่เราลงสกินแคร์อะไรต่างๆนานาแล้วก็ อย่าลืมทาน้องเขาก่อนนะ ถ้าใครไม่เชื่อก็ ลองดูซ้อมก่อนซ้อมที่บ้านก่อนนะคะแล้วก็อย่าลืมมาคอมเมนต์กันนะว่าได้ผลหรือเปล่าก็คิดว่าน้ำตาลคิดว่าทุกคนอาจจะไม่เชื่อเนาะว่าเอ๊ะ น้อง ช่วยได้จริงๆหรือเปล่า เดี๋ยว จะมาลองทาให้ดูครึ่งหนึ่งแล้วกันเนาะฝั่งเนี้ยเพราะ ฝั่งเนี้ยมันจะมีแบบแอบมีรอยแดงๆรอยสิวรอยอะไรอย่างเงี้ยอยู่อะ แล้วก็ เดี๋ยวพรุ่งนี้ตื่นมาเดี๋ยวจะมา ดูอีกทีหนึ่งว่าเป็นยังไงคำสั่งนะ เพราะว่าเราก็ผิวแบบ ไลท์ระดับหนึ่งแล้วนะ เนี่ยมันจะเป็นเหมือนแบบอารมณ์แอบพอกหน้า อืม กับด้านนี้ ทุกคนตื่นแล้วค่ะ ก็เนียนๆอยู่นะ โอเคหรือเปล่ายังไงก็ขอบคุณนะคะที่รับชมจนจบคลิปค่ะแล้วก็ฝากน้องเขาไว้ด้วยไม่ได้ไม่ได้มีสปอนเซอร์ใดๆนะแต่ว่าเอามาแชร์เพราะว่า ใช้จริงได้ผลจริงๆนะคะแล้วก็เอ่อหน้าสดแบบไม่โบ๊ะโบ๊ะ ไม่โบ๊ะบะไม่โป๊ะค่ะ อย่าลืมกด ไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe แล้วก็ดูคลิปอื่นๆด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ